สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Develian Podcast เพื่อนๆ เคยเชื่อไหมครับว่า ความคิดของเราเองสามารถทำร้ายตัวเราได้ทำให้เราป่วย หรือทำให้เราแย่ลงได้จริง ๆ ถ้าเคยได้ยินเรื่อง placebo effect ที่ความเชื่อในด้านดีทำให้เราหายป่วยได้ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับด้านตรงข้ามของมัน ที่โคตรน่ากลัวเป็นครับ นั่นก็คือ nocebo effect หรือยาพิษที่สร้างขึ้นจากความคิดของเราเอง Part one placebo effect ความจริงที่ซ่อนอยู่ในความเชื่อ ก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่ความมืด เราต้องเข้าใจแสงสว่างกันก่อนครับ ในวงการแพทย์เนี่ยมันมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า placebo effect อธิบายง่ายๆ คือ การที่ผู้ป่วยมีอาการดีขึ้น หรืออาการป่วยหายไปจากการได้รับยาหลอก หรือการรักษาหลอกๆ เช่น เม็ดยาที่ทำจากแป้งน้ำตาล แต่มันได้ผลเพราะความเชื่อของผู้ป่วยว่า ยานั้นจะช่วยรักษาเขาได้ พลังของ placebo effect มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วครับ แพทย์ในยุคก่อนใช้ยาที่ไม่มีฤทธิ์ในการรักษาจริง แต่คนไข้ก็ยังหาย และในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ก็ยังคงศึกษาพลังที่น่าทึ่งของมัน สมองเรามีพลังมหาศาลครับ เมื่อเราเชื่อว่าเราจะหาย สมองก็จะปล่อยสารเคมีที่ช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวด หรือกระตุ้นการฟื้นตัวของร่างกาย มันคือโรงงานผลิตยาที่ดีที่สุดในตัวเรา แต่ถ้าความเชื่อนั้นมันกลับพาเราไปสู่ด้านมืดล่ะ Part ทู Nocebo Effect ยาพิษที่มาจากความคิด มาถึงเรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้ครับ นั่นก็คือ Nocebo Effect มันคือปรากฏการณ์ที่ตรงกันข้ามกับ Placebo อะครับ คือการที่ความเชื่อในด้านลบ หรือการคาดหวังว่าจะมีผลข้างเคียง กลับทำให้ร่างกายเราเกิดอาการป่วย หรือเกิดผลข้างเคียงนั้นขึ้นมาจริง ๆ แม้ว่าเราจะได้รับเพียงยาหลอกที่ไม่มีสารออกฤทธิ์ใด ๆ ก็ตาม ลองจินตนาการดูนะครับ คุณได้รับยาเม็ดหนึ่งมา และหมอเตือนว่ายานี้อาจทำให้คุณปวดหัว ถึงแม้ว่ายานั้นจะเป็นแค่แป้งน้ำตาล แต่คุณกลับปวดหัวจริง ๆ ตามที่คาดหวังไว้ นี่แหละครับคือ nocebo effect กลไกของมันก็คือ เมื่อเรามีความเชื่อหรือความกลัวในด้านลบ สมองของเราจะเริ่มปล่อยสารเคมีที่เกี่ยวข้องกับความเครียดและความวิตกกังวล ซึ่งสารเหล่านี้จะไปกระตุ้นให้ร่างกายเราแสดงอาการทางกายภาพออกมาจริง ๆ มันคือพลังของจิตที่บิดเบือนความเป็นจริงในร่างกายเรา Part สาม คดีศึกษาที่โคตรพีคเมื่อความเชื่อพรากชีวิต เพื่อที่จะเข้าใจปรากฏการณ์นี้ให้ลึกซึ้งขึ้น ผมจะเล่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์วงการแพทย์ให้ฟังครับ เรื่องแรก คดีที่ความเชื่อพรากชีวิต ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ มีรายงานเคสของชายวัย สามสิบสอง ปีคนหนึ่งที่ถูกหมอวินิจฉัยอย่างผิดพลาดว่า เขาเป็นมะเร็งตับ และจะมีชีวิตอยู่ได้อีกประมาณ สาม เดือน ชายคนนี้เสียชีวิตลงตามคำทำนายของหมอเป๊ะๆ แต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือ เมื่อแพทย์ชันสูตรศพเขาแล้ว พวกเขาพบว่า ชายคนนี้ไม่ได้เป็นมะเร็งตับ แพทย์ลงความเห็นว่าการเสียชีวิตของเขาเกิดจากความเชื่อที่สมองสร้างขึ้นมาเอง จนร่างกายหยุดทำงานตามความคาดหวังของเขา
อีกหนึ่งตัวอย่างที่เห็นชัดคือในงานวิจัยทางคลินิก เมื่อนักวิจัยให้ยาหลอกกับกลุ่มทดลอง และบอกพวกเขาว่า ยานี้อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงบางอย่าง ปรากฏว่ากลุ่มที่ได้ยาหลอกกลับแสดงอาการผลข้างเคียงนั้นจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นอาการวิงเวียนศีรษะ ปวดท้อง หรือคลื่นไส้ ทั้งๆที่ยาไม่มีสารออกฤทธิ์ใด ๆ เลย และที่น่ากลัวที่สุดคือเคสของการติดเชื้อที่เกิดจากความเชื่อ ในงานวิจัยหนึ่ง ผู้ป่วยกลุ่มหนึ่งได้รับยาปลอม และถูกบอกว่าจะเกิดอาการติดเชื้อที่ผิวหนัง ผลปรากฏว่าผู้ป่วยในกลุ่มนี้มีผื่นและตุ่มพุพองขึ้นที่ผิวหนังจริง ๆ ทั้งๆที่ไม่มีเชื้อโรคใด ๆ เลย นี่แสดงให้เห็นว่าสมองเรามีพลังที่จะสร้างอาการป่วยขึ้นมาได้จริง ๆ Part โฟร์ Nocebo Effect ในโลกยุคดิจิทัล แล้ว Nocebo Effect มันอยู่ใกล้ตัวเราแค่ไหน มันอยู่ทุกที่เลยเพื่อน ลองนึกภาพดูสิ Cyberchondria เวลาเราอ่านกระทู้ในอินเทอร์เน็ตที่เต็มไปด้วยข้อมูลน่ากลัว เกี่ยวกับอาการป่วย หรือผลข้างเคียงของยา ความวิตกกังวลที่เพิ่มขึ้นนั้น สามารถทำให้เราเริ่มรู้สึกมีอาการเหมือนที่เราอ่านเจอได้จริง ๆ ด้วยนะครับ พลังของโซเชียลมีเดีย เมื่อเพื่อนเราบ่นว่ายานี้ทำให้มีผลข้างเคียง เราเห็นแล้วก็อาจจะเริ่มคิดตาม และสุดท้ายก็รู้สึกเหมือนจะมีอาการเดียวกัน การตลาดที่จี้จุดความกลัว บางครั้งเนี่ยการตลาดก็ใช้กลยุทธ์ที่ทำให้เราเชื่อว่าเรามีปัญหาบางอย่าง ซึ่งความเชื่อนั้นสามารถส่งผลต่อสุขภาพจิตและร่างกายของเราได้โดยไม่รู้ตัว สิ่งเหล่านี้คือตัวอย่างของ nocebo effect ที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ในทุกๆวัน มันคือความเชื่อที่ค่อยๆ สร้างยาพิษให้กับร่างกายของเรา บทสรุป พลังของความคิด รักษาและทำลาย เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ได้ต้องการให้เพื่อนๆตื่นกลัวนะครับ แต่ต้องการให้เพื่อนๆเห็นว่า สมองของเราเนี่ยมีพลังที่โคตรมหาศาล มันสามารถรักษาเราได้ด้วย placebo effect และในทางกลับกัน มันก็สามารถทำร้ายเราได้ด้วย nocebo effect และวันนี้คุณจะเลือกที่จะใช้พลังของความคิดในทางไหน พลังของความคิดเป็นได้ทั้งยาและยาพิษ แล้วคุณจะเลือกให้มันเป็นอะไร